สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้ก็มาพบกับ ดี ไอ วาย นะครับ วันนี้นะครับผมก็จะพาเพื่อนๆนะครับผม มาเที่ยวนาเกลือพัทยานะครับเพื่อนๆครับนี่นะครับก็จะเป็นวิวสวยๆนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นที่ พักผ่อนหย่อนใจของคนนาเกลือนะครับเพื่อนๆครับ เอาไว้สำหรับ นั่งชมวิวสวยๆนะครับ ฝั่งทางโน้นก็จะเป็นพัทยานะครับผม เป็นพัทยาใต้พัทยากลางพัทยาเหนือนะครับผมแล้วก็นาเกลือนะครับ นี่ก็จะเป็นโป๊ะเรือนะครับผม เอาไว้สำหรับ เรือเล็กนะครับผมที่นำอาหารทะเลขึ้นมาตรงท่าเรือตรงนี้นะครับ เพื่อนๆเห็นไหมครับผม นี่นะครับ ตอนนี้ผมก็จะซูมให้ดูนะครับว่าวิวบรรยากาศที่นี่สวยงามแค่ไหนนะครับ ก็จะมีชาวต่างชาตินะครับผมมานั่งกินลมชมวิวอยู่ที่นี่เยอะแยะมากมายเลยนะครับผมตอนช่วงเย็นนะครับ ตอนนี้ก็อยู่ที่ประมาณเกือบจะสี่โมงเช้านะครับเพื่อนๆครับ ผมว่าบรรยากาศที่นี่มันไม่มีแดดเลยนะครับผมวันนี้เป็นบรรยากาศที่สวยงามมากๆเลยนะครับผมท้องฟ้าก็จะครึ้มๆหน่อยนะครับ ก็จะพาเดินลงไปชม ใกล้ๆนะครับผมว่ามันจะสวยงามแค่ไหนนะครับ นี่นะครับ ตอนเย็นน้ำก็จะขึ้นมาตรงนี้นะครับรู้สึกว่าน้ำจะขึ้นมาเยอะเลยนะครับ ตรงนี้มีปูด้วยนะครับผมจะมีปูตัวเล็กๆนะครับเพื่อนๆครับ นี่นะครับ รู้สึกว่าตรงนั้นจะเป็นร้านคนนะครับผมเป็นบ้านคนแล้วก็จะเป็นร้านอาหารนะครับผม แต่ก่อนโน้นน่าจะบูมมากๆเลยนะครับผมสำหรับ <laughs> ตอนช่วงนี้นะครับผมก็จะเงียบๆหน่อยนะครับผมเนื่องจากสภาวะของโลกไม่ค่อยจะดีนะครับ ก็จะเป็นเคนนะครับผมที่เขากำลังก่อสร้างนะครับเพื่อนๆครับ สวยงามมากครับผมบรรยากาศวันนี้รู้สึกว่าวิวดีมากๆครับ โอเคครับเพื่อนๆครับวันนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับผมกับวิวสวยๆที่ หาดนาเกลือนะครับผม อยู่ที่พัทยานะครับขอบคุณเพื่อนๆนะครับผมที่แวะเข้ามาติดตามรับชมนะครับคลิปนี้ก็พอแค่นี้ก่อนนะครับผม สวัสดีครับ